หลังจากที่ General Dynamics ได้ให้กำเนิดเครื่องบินแบบ F-16 ได้เพียงไม่กี่ปี ในปี 1977 General Dynamics ก็ได้เริ่มพัฒนาเครื่องบินแบบ F-16 SCAM หรือ F-16 Supersonic Cruise and Maneuver Prototype ซึ่งมันเป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อศึกษาทางด้านการบิน โดยใช้พื้นฐานจากเครื่องบินแบบ F-16 นั่นเอง F-16 SCAM เป็นความพยายามที่จะทำให้เครื่องบินสามารถบินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดใช้สันดาปท้าย หรือที่เรียกในปัจจุบันว่า Super Cruise เมื่อก้าวเข้าสู่ต้นยุค 1980 กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้เริ่มโครงการ Enhanced Tactical Fighter ETF หรือโครงการเฟ้นหาเครื่องบินขับไล่ทางยุทธวิธีแบบใหม่ เพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินแบบ F-111 Aardvark โดยความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นก็คือ เครื่องบินโจมตีภาคพื้นในทางลึก โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินคุ้มกัน หรือก็คือเครื่องบินที่มีความสามารถในการรบแบบอากาศสู่พื้นเป็นบทบาทหลัก และมีความสามารถรบแบบอากาศสู่อากาศเป็นบทบาทรอง โดยความสามารถในการรบแบบอากาศสู่อากาศนั้น จะมีไว้เพื่อใช้ในการป้องกันตนเองเท่านั้น และ General Dynamics ก็คือหนึ่งในหลายบริษัทที่ได้ส่งเครื่องบินรบของตนเข้าสู่การแข่งขัน เฟ้นหาเครื่องบินรบแบบใหม่ของกองทัพอากาศในเวลานั้น โดยเครื่องบินที่ General Dynamics ได้ส่งเข้าแข่งขันมันมีชื่อว่า F-16XL F-16XL มันคือเครื่องบินรบที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบินรบแบบ F-16 SCAM ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเอง แม้ว่าแนวความคิดหลายอย่างของ F-16XL จะอ้างอิงมาจาก F-16 รุ่นปกติ แต่เทคโนโลยีหลายๆอย่างของ F-16XL ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เป็นจำนวนมาก ทำให้ F-16XL และ F-16 รุ่นปกติแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง F-16XL มีลำตัวเครื่องบินที่มีลักษณะคล้ายกับลำตัวเครื่องบินของ F-16 รุ่น A แต่ลำตัวเครื่องบินของ F-16XL จะมีความยาวมากกว่าลำตัวเครื่องบินของ F-16 รุ่น A อยู่ประมาณ 1.4 เมตร ปีกของ F-16XL ได้แนวคิดมาจากปีกของ F-16 SCAM มีลักษณะเป็นปีกสามเหลี่ยมขนาดมหึมา ใหญ่กว่าปีกของ F-16 รุ่น A ประมาณ 120% ผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสม ทำให้มีน้ำหนักที่เบามาก ซึ่งปีกของ F-16XL อาจจะมีน้ำหนักเบากว่าปีกของ F-16 รุ่น A ถึง 270 กิโลกรัมเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าปีกของ F-16XL จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามากก็ตาม เนื่องจากปีกของ F16XL นั้นมีขนาดที่ใหญ่มาก F16XL จึงไม่มีพื้นที่สำหรับติดตั้งแผนหางระดับ การควบคุมส่วนใหญ่จึงถูกนำไปรวมไว้ที่ปีก ทำให้ F16XL มีเพียงแผนหางดิ่งเท่านั้น ปีกขนาดใหญ่และลำตัวเครื่องบินที่ยาวเป็นพิเศษ ทำให้ F16XL สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้เป็นจำนวนมาก มีพิสัยทำการที่ยาวไกลกว่า F16 รุ่น A ถึง 40% ปีกแบบสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ยังทำให้ F16XL มีแรงยกเพิ่มขึ้นมากกว่า F16 รุ่น A 25% และทำให้สามารถบินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ดีขึ้นมากกว่า F16 รุ่น A 11% เลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุด F16XL มีพื้นที่ติดตั้งอาวุธเป็นจำนวนมาก มีจุด hardpoint มากถึง 27 จุด ทำให้สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า F16 รุ่น A ถึง 2 เท่า แม้ว่า F16XL จะมีการบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงมากกว่า F16 รุ่น A อย่างมาก แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ F16XL เป็นเครื่องบินที่อืดอาดแต่อย่างใด มันเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องแคล่วสูงมาก และมีเครื่องยนต์ใหม่ที่ทรงพลัง เมื่อบรรทุกอาวุธเต็มอัตรา F16XL อาจจะมีความสามารถทำความเร็วได้สูงกว่า F16 รุ่น A พอสมควรเลยทีเดียว ในที่สุด General Dynamics ก็ได้สร้าง F16XL ขึ้นมามากถึง 2 ลำ เพื่อส่งเข้าสู่การแข่งขันในโครงการ ETF ของกองทัพอากาศ ในการแข่งขันดังกล่าว F16XL สามารถทำการบินได้อย่างน่าประทับใจ มันมีทั้งความเร็วและความคล่องตัวมากพอสมควร มีพิสัยทำการบินที่ยาวไกล และสามารถบรรทุกอาวุธได้เป็นจำนวนมาก มันมีความสามารถตามข้อกำหนดของกองทัพอากาศทุกประการ แต่ผลการแข่งขันไม่ได้เป็นอย่างที่ General Dynamics หวัง กองทัพอากาศได้เลือก F-15E Strike Eagle ให้เป็นผู้ชนะ ด้วยเหตุผลพอสังเขปดังนี้ 1. F16XL นั้นมีพื้นฐานมาจากเครื่องบิน F16 รุ่นปกติ แต่การออกแบบในหลายๆด้านนั้นเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งอาจทำให้ F16XL เป็นตัวเลือกที่มีราคาสูงจนเกินไป หากว่าจะผลิตเข้าประจำการ ต่างจาก F-15E Strike Eagle ที่ใช้ชิ้นส่วนส่วนใหญ่ร่วมกับ F-15 รุ่น D ได้ F-15E Strike Eagle จึงถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ประหยัดกว่ามากสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา 2. F16XL มีเพียงหนึ่งเครื่องยนต์เท่านั้น ต่างจาก F-15E Strike Eagle ที่มีมากถึง 2 เครื่องยนต์ จึงทำให้ F-15E Strike Eagle มีความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักอาวุธ และน้ำหนักของเกราะได้มากกว่า และยังมีอัตราการอยู่รอดในสงครามที่สูงกว่าอีกด้วย เนื่องจาก F-15E Strike Eagle มี 2 เครื่องยนต์ หากเสียเครื่องยนต์ใดเครื่องยนต์หนึ่งไป เครื่องยนต์ที่เหลือยังพอทำให้นักบินสามารถประคับประคองทำการบินต่อไปได้ อีกทั้งการที่มี 2 เครื่องยนต์ ยังทำให้มีอัตราเร่งความเร็ว และการไต่ระดับที่เหนือกว่า F16XL อย่างมากอีกด้วย ด้วยเหตุผลเหล่านี้จึงทำให้ F-15E Strike Eagle เป็นผู้ชนะ และได้ประจำการรับใช้กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ส่วน F16XL จึงกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ไป แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เครื่องบินรบแบบ F16XL มันคือเครื่องบินรบที่ดีที่สุดแบบหนึ่งในตระกูลเครื่องบินรบแบบ F16 การพ่ายแพ้ของเครื่องบิน F16XL ยังเป็นที่ถกเถียงมาจนถึงปัจจุบัน มีการแสดงความคิดเห็นว่า F16XL น่าจะเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคู่แข่ง แต่กองทัพไม่ได้คัดเลือกเครื่องบินจากความสามารถสูงสุดของเครื่องบิน แต่คัดเลือกจากราคาและค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ เครื่องบินแบบ F16 ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จสูงมากในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในการทำการรบ และความสำเร็จในโครงการแข่งขันคัดเลือกเครื่องบินรบแบบใหม่ เข้าประจำการในหลายประเทศ เครื่องบินรบแบบ F16 ยังคงเป็นหนึ่งในนักสู้ที่แข็งแกร่งและคุ้มค่า ถูกพัฒนาให้ทันสมัยอยู่เสมอ และพวกมันยังคงเป็นกระดูกสันหลัง ให้กับกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลกในปัจจุบัน และในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า แม้ว่าเครื่องบินรบตระกูลนี้จะมีการเปิดสายการผลิตมายาวนานกว่า 40 ปีแล้วก็ตาม แต่ไม่ใช่เครื่องบินรบในตระกูล F16 จะประสบความสำเร็จทั้งหมด มีเครื่องบิน F16 บางสายพันธุ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จและต้องพ่ายแพ้ไป ยกตัวอย่างเช่น F16XL ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น